เป็นไงลูก เจอไหม เจอหรือยัง มันอยู่ต้นไหน ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก็พอดีเมื่อกี้ออกไปรดน้ำต้นไม้มานะครับ ก็ต้นไม้ที่ปลูกเมื่อประมาณสัก สี่ห้า วันก่อนนะครับ ก็ด้วยความว่าอุณหภูมิมันร้อนมากเนาะช่วงสงกรานต์ พอไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็เจอความผิดปกติบางอย่างนะครับ ของน้องหมา เขาติดกลิ่นสัตว์บางชนิดนะครับ เมื่อกี้นี่เขาวิ่งควักเลยนะครับ วิ่งรอบนี่เลยแหละ เป็นสิบนาทีแล้วแหละ ผมก็ไปชำเลืองชำเลืองดู พอดีเขาไปชะเง้ออยู่ต้นไม้อยู่สองสามต้นนะครับ เนี่ยเขาชะเง้อ ชะเง้อดูต้นอะไร ลูกดูดิ ต้นมะค่าเหรอ ต้นมะค่าเหรอตรงนี้ <laughs> ก็ แต่สัตว์ที่ผมว่าเนี่ย ที่น้องหมาผมติดกลิ่นเนี่ยเขาอยู่ต้นนี้นะครับ ต้นสักต้นนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอยให้ดูว่าเขาอยู่ตรงไหน ก็ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ ของป่าที่ปลูก ปลูกเองกับมือนะครับ ก็ใช้เวลามา หกเจ็ด ปีเนาะ ปีนี้เข้าสู่ปีพศที่แปด อ่า ถ้าเขาเข้าฤดูฝนปีนี้ก็จะเข้าฤดูฝนที่แปดเนาะ ต้นไม้ก็จะครบเจ็ดปีนะครับ นู่นเลย อยู่บนยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ชืบ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เขาขึ้นสูงเลย เป็นตัวตะกวดนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าแลนนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะสักสองกิโล เกือบเกือบสองกิโลเนาะ ทีแรกเขาก็อยู่ประมาณกลางกลางต้นนี่แหละ <laughs> เขาก็คงตกใจหมานี่แหละ นู่นขึ้นไปซะสูงเลย เดี๋ยวซูมดูได้ไหมเนี่ย มุมนี้น่าจะได้ อ่ะอยู่กลางเฟรมเลยนะครับ เห็น เห็นคอเขาเห็นหัวเขาอยู่ ตะกรวด ก็พวกสกุลเดียวกับตัวเหี้ยนะครับ แต่ว่าชนิดนี้ไม่ได้อยู่ตามแหล่งน้ำ ชอบอยู่ตามต้นไม้นะครับ ขึ้นต้นไม้ เขาจะมาลงมาพื้นดินก็ฤดูนี้นะครับ ช่วง พายุฤดูร้อนมานี่แหละ เดือนห้าเดือนหกนะครับ เขาจะลงมาวางไข่นะครับ ก็ปกติเขาจะจำศีลอยู่ในโพรงไม้ฤดูอื่นนะครับ ก็เหมือนพวกกิ้งก่านี่แหละ เหมือนกระปอมเหมือนกิ้งก่า ก็ถึงฤดูนี้ถึงจะลงมา ช่วงยิ่งช่วงฝนตกกลางคืนหรือกลางวัน แล้วก็วันถัดมาแดดออกนะครับ ดินเย็นๆเขาก็ชอบออกมาหากิน กินปลวกบ้าง กินมดกินแมงบ้าง แล้วก็วางไข่ผสมพันธุ์กัน ดูนะครับ อยู่ยอดเลยแหละ <laughs> ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับ เจออย่างนี้ <laughs> ผมก็คงจะจับเขาไปทำอาหารนะครับ ก็ทำได้หลากหลายอย่างนะครับ ผัดเผ็ด ก้อย แกงอ่อม แต่ทุกวันนี้ก็ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละครับ เพราะว่าพอปลูกต้นไม้ไปอย่างนี้นะครับ เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสวน เห็นธรรมชาติเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้น เห็นสัตว์ป่าต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ในป่านะครับ มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเองเล็กลงนะครับ มองเห็นความเชื่อมโยงต่างๆในธรรมชาติ แล้วก็ไม่อยากจะไปทำลาย ไม่อยากจะไปกินเขาแล้วแหละ ก็ปล่อยให้เขาอยู่คู่ธรรมชาติอย่างนี้ละไป ส่วนคนที่เขายังต้องพึ่งพาอาศัยจากป่าจากธรรมชาติในด้านนี้อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน ท่านที่ยังต้องอาศัยอยู่เนาะ อย่างผมก็ถือว่าพึ่งตัวเองด้านอาหาร พืชผักปูปลาไก่เกยอะไรก็พอมีประทังชีวิตได้ <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนมากที่จะไปรบกวนจากป่าธรรมชาติอย่างนั้นแล้วเนาะ ที่จะไปอิงอาศัยจากจากป่าจุดนั้น ส่วนที่ใครยังต้องอาศัยพึ่งพาธรรมชาติอยู่ก็ขอให้พึ่งพาด้วยความเคารพแล้วกันเนาะ ไม่ว่ากันเคารพความคิดความอ่านของแต่ละท่านนะครับ เมื่อก่อนผมก็นั่นแหละก็หากินกับป่าเหมือนกัน พึ่งพาอาศัยจากธรรมชาติเหมือนกันแต่ เป็นการพึ่งพาอาศัยแบบ ไม่ได้ตักตวงไม่ได้กอบโกยนะครับ แต่ณวันนี้ก็นั่นแหละวางมือไปหมดแล้วนะครับ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเขา ก็ไปกินปลาลงปลาไหลกินปลากินปูกินอย่างอื่นเอา โอ้ ปีที่แล้วก็มีเข้ามานะครับ ปีที่แล้วนี่ก็เจอสองตัวนะครับ มีไซส์ใหญ่กว่านี้ ไซส์น่าจะสักสามกิโลกว่าๆตัวหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นบนต้นสักเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์เท่าข้อมือ ไซส์เท่าแขนนะครับ ลูกก็ก็คงจะเป็นรุ่นลูกเขานั่นแหละ โอ้ ตอนนี้ก็มีหลากหลายชนิดแล้วนะครับ นอกจากตัวตะกวดเนี่ย กระต่ายก็มีเนาะ กระต่ายก็เข้ามาอยู่ อีเห็น อ่า อีเห็นนี่เข้ามากินกล้วยตลอดนะครับ อีเห็นข้างลายเลยแหละ อีเห็นอมเลย อีเห็นหอมมันนะครับ ที่เขาเรียกกินหอมเหมือนใบเตยนะครับ แล้วก็มีพวกอะไรล่ะ ไก่ป่า อ่า ไก่ป่าก็เข้ามาวางไข่ที่นี่นะครับ อ่า แล้วก็งูจงอาง <laughs> จงอาง แล้วก็มีงูเหลือมนะครับ มีคนคนเจองูเหลือมอยู่ตัวหนึ่ง แต่ก็คงไม่รู้เข้ามาอยู่ประจำหรือเปล่างูเหลือม ส่วนนกเนี่ยโอ้โหหลากหลายชนิดมากนะครับ พอป่ามันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เนาะเป็นไงลูก เจอตัวเขาหรือยัง เจอตัวมันหรือยังลูกจ๋า ฮะ ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ นั่งเฝ้าทั้งคืนนะครับ <laughs> ถ้าเจอสัตว์ป่าขึ้นต้นไม้อย่างนี้ ไอ้ตัวนี้มันเจอแล้ว ตัวนี้แหละเจอตัวแรกนะครับ เจอต้นไม้ตัวนี้เขาเขาไปดมกลิ่นที่ตะกรวดขึ้นไปนะครับ ไป คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็พามาดูตะกรวด ถือว่าเป็นเครื่องบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของสวนที่นี่เลยนะครับ มีทั้งสัตว์ป่าต่างๆเริ่มเข้ามาอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็มีทั้งนี่แหละของหายากตะกรวดเนาะเข้ามา ก็ถือว่าโชคดีไปตะกวดตัวนี้ด้วยเนาะ <laughs> คือเขาขึ้นต้นไม้ไว้ก่อน ถ้าเขาขึ้นไม่ทันนี่ก็อาจจะเสร็จน้องหมานะครับ ไปลูกไปกลับบ้านเรา